ฮะ เฮ้ยหน่อยอะ แค่เนี้ย แบบนู้น
หายไม่ต้องหมุนแล้ว ปล่อยเลย
หายปล่อยเลย
มันต้องร้องหน่อยนะ มา
เฮ้ย จะมาเล่นตีอะไร
นี่มันทำไม่ติด
ได้ได้
รู้เห็นอะไรวะที่เขาโยนมาทางแรงหรืออะไร นั่นแหละ เอามากระแทก
พี่ไม่ได้เอามา
มันเป็นทางแรงหรือก็อีเหรียญ
สอนดิ
เนี่ยบนนี้หน่อยเนี่ย
ทางแรงว่ามันจะเป็นแบบนี้
เอาไหนก่อนนะ ไปเลย เข้าตาแล้วไหม
ฮะ มันน้อยไง
เดี๋ยวหนูจะไปช่วย
เดี๋ยวจะไปตักน้ำไง เดี๋ยวไปตักน้ำให้น้อง เดี๋ยวถ้ามืดเดี๋ยวไปดูไปกันใหญ่
คันนี้ก็มีไฟไม่ใช่เหรอ
ตอนถ่ายคลิปเนี่ยมันไม่เห็น ตอนถ่ายคลิปมันไม่เห็น ก็ไปตักเลยไม่ได้เหรอ ฮะ
ได้ได้ เดี๋ยวเอาดินออกมาไง ตักเลย กลัวไปมันลำบาก
อยู่ไม่เฉยจริงๆนะ ละจากนี้ไปไม่นู่นอีกแล้ว
ไปหยิบปิ่นโตพี่ละนุ่น
ว่าง่ายซะด้วย เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย เดี๋ยวมืด
มา มา มา
ต้องไปขุดน้ำออกอีกนะ พี่บอกให้เอากลับ ให้กลับบ้านไปเอาแหเมื่อวาน เดี๋ยวเราถ่ายคลิปตรงนู้นเลย ถ่ายคลิปตรงนู้นเลย